สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะแหม่มกับพี่นัทมาอยู่กันที่ร้านปะยาง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ชื่อร้านว่าช่างหนุ่มนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูเบอร์โทรของช่างกันนะคะเผื่อคุณผู้ชมหรือเพื่อนๆท่านใดนะคะ ประสบปัญหาแบบแหม่มกับพี่นัทนะคะ ก็คือยางรั่วค่ะ ยางรั่วกระทันหันนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสองทุ่มครึ่งนะคะ คุณผู้ชมเบอร์โทรของช่างคือ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ แปด นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ แปด นะคะ คุณผู้ชมคะร้านปะยาง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยู่ในตัวเมืองจังหวัดชัยภูมินะคะ ติดปั๊มเอสโซนะคะ คุณผู้ชม ซึ่งตอนนี้รถของแหม่มนะคะก็ต้องซ่อมซ่อมแซมนิดนึงนะคะ เพราะว่ายางรั่วนะคะ พี่นัทไปเติมลมแล้วพี่นัทก็สังเกตว่าเหมือนแบบ ลมแบบลดลงนะคะ ยางอ่าลมลมที่เราเติมไปแล้วเนี่ยค่ะ ลดลงนะคะ พี่นัทก็มีความรู้สึกไม่สบายใจนะคะ คุณผู้ชมก็เลยแบบว่า search ดูใน อ่า Google นะคะว่าร้านไหนเขาปะยางนะคะ พี่นัทก็พามาที่ร้านนี้นะคะ คุณผู้ชม อ๋อนี่ค่ะ ก็คือล้อ ข้างหลังนะคะ เดี๋ยว ตอนนี้รถเขากำลังมาแล้วเราถ่ายตรงนี้กัน ร้านช่างหนุ่มปะยาง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ คุณผู้ชม เบอร์โทรนะคะ เผื่อเพื่อนๆประสบปัญหานะคะ ติดต่อได้เลยค่ะ เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปะยางในตัวเมืองจังหวัดชัยภูมินะคะ ตอนนี้แหม่มก็รอพี่นัทแล้วก็รอช่างทำงานอยู่นะคะ เขาก็อยู่ข้างในกัน เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดีกว่า เข้ามาเยี่ยมชม ร้านของช่างนะคะ ร้านช่างหนุ่ม มีน้องหมาด้วย มีบรรยากาศภายในร้านนะคะ มีประตูลูกกรงแบบนี้นะคะ อันนี้รถของแหม่มก็คือ รอการซ่อมอยู่เปลี่ยนยาง
อย่างนี้ก็ใส่ใส่อะไรไม่ได้นะใช่ไหมครับอย่างนี้คนนี้มันเสีย
ตอนนี้เราอยู่ที่ ร้านช่างนะคะ ช่างคะตอนแรกโทรเบอร์แรกน่ะ โทรไม่ไม่ติดนะคะ หรือว่าช่างไม่ได้ใช้งานแล้วเหรอ เบอร์ที่ติดอยู่หน้าร้าน
คนละเบอร์
คนละเบอร์กันใช่ไหม เลยไปโทร อ่าล้อรถยนต์ ก็เลยโทรติด อันนี้ตอนนี้ช่างกำลังทำงานอยู่
ใครมีปัญหามาได้ เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
เรียกนะครับเรียกเลย
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจริงๆไหมคะ
จริงครับโทรได้
ตีหนึ่งอะไรสมมุติใครประสบปัญหาแล้วมา
ได้หมดครับเพราะว่า
ได้หมด
สุดยอด
เพราะว่า ตำรวจเขาก็โทรมาหาผมเนี่ย
อา แบบเวลามีปัญหาใช่ไหมคะคะช่างแบบ
มูลนิธิ นั่งบ้าน
ดูแลนอกสถานที่ด้วยนะคะ
แต่วันนั้นลูกพี่แต่วันนั้นลูกพี่โทรมาว่าน้ำแตกก็แตกเลยพี่หนอง
โทรได้เลยเบอร์เบอร์นี้
ค่ะ
ปือครับไปกินก็จอดกันนั่นแหละเอาไว้
ไปหมด อืม
โทรมาหาผมแค่คืนนี้
อันนี้บรรยากาศของ
โทรบอกยางปวดผมแตกอะ
ร้านช่างหนุ่ม
เหลือพี่ผมกินรุ่นเลี้ยงรุ่นอยู่ ของคุณเลี้ยง ก็จอดกันนั่นแหละโอ้ย ตามผมมา
อันนี้พี่นัท search ในเน็ตหรือเปล่าหรือว่าไงคะ
ใช่เจเจเน็ต
search ในเน็ตว่าปะยางแล้วก็ขึ้นมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับขึ้นขึ้นมาอันแรกเลยครับ
ขึ้นมาอันแรกเลย
เขาขึ้น
ปะยาง
ป่ายาง
ปะยางใกล้เมืองเหรอหรือปะยางใกล้ฉัน
ไกลเมือง ไป
ก็เด้งมาเลยใช่ไหม
คือ พิมพ์ว่าป่ายางก็ขึ้นร้านนี้เลย
อ๋อ แสดงว่าเป็นร้านที่
ไม่ห่วง
เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ลูกค้ามาใช้บริการเยอะ นี่นะคะ เราก็กำลังรอช่าง ซ่อมแซมให้อยู่นะคะ เวลาคนที่ยางรั่วน่ะ ใจหายก่อนเลยเนาะ หมายถึงว่า ใจหาย
ทำยังไงดีเนาะ
กลัว กลัวไม่มีร้านแบบใกล้เราอะไรเงี้ย หมายถึงว่า อ๋อ ใช่ ค่ะ อ๋อ เขาก็จะรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะ อันนี้เป็นความรู้เพิ่มเติม ก็คือถามตำรวจหรือมูลนิธิเขาจะรู้อยู่แล้ว ว่าร้านไหนแบบสะดวกอะไรเงี้ยอยู่ใกล้นะคะ ตอนนี้แหม่มก็อยู่ในร้านซ่อม อ่า ซ่อมปะยางรถนะคะคุณผู้ชม ชื่อร้านว่าช่างหนุ่มนะคะ อยู่ติดกับปั๊มเอสโซนี่เองนะคะ เขาเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เพื่อนๆที่ อ่า มาชัยภูมิแล้วอาจจะ ฉุกละหุกเหมือนแหม่มนะคะ เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะคะ คุณผู้ชมก็มาติดต่อได้เลยนะคะ ที่ร้านช่างหนุ่มนะคะ พี่นัทเขา search เข้าไปใน Google นะคะ ก็ร้านปะยางก็เจอเลย แล้วก็มาตามพิกัดนะคะ คุณผู้ชม ช่างก็กำลังทำงานอยู่นะคะ ช่างกำลังทำงานอยู่ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดี